ขออนุญาตไปคุยกับทางท่านพาณิชย์จังหวัดเพชรบูรณ์ก่อนนะคะ คุณสุพลศรีทับทิมในช่วงของพาณิชย์บอกข่าวค่ะ สวัสดีค่ะท่านพาณิชย์คะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
พรสวรรค์ชอบจังเลยค่ะโรงเรียนสร้างสุขของอบต.ภูขามเนี่ยนะคะ
ครับ
สร้าง
สนุกนะ <laughs> นอกจากมีความสุขแล้วก็ยังสนุกด้วยนะครับ
<laughs> สักวัน <laughs> สักวันนะคะ เราคงได้ไปเที่ยว แล้วก็อยู่ในหนึ่งในสมาชิกนี้นะคะ
ครับผมครับ น่าข้าครับชมรมหรือสมาชิกทางด้านนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ แต่ละคนเขาก็จะมีนะ เพื่อให้ผู้สูงอายุได้มีชีวิตชีวารวมกลุ่มกัน แล้วก็พูดคุยกันในเรื่องเดียวกัน บางทีอ่ะ เรื่องบางเรื่องไปคุยกับลูกหลานอายุ สิบเอ็ด สิบสอง หรือ สิบแปด สิบเก้า เขาไม่คุยกับเราแล้วนะคะ
ก็อาจจะชอบกันคนละเรื่องอะไรทำนองนี้นะครับ
ใช่
ต้องกลุ่มเดียวกันวัยใกล้เคียงกันก็จะคุยกันม่วนกุ้งอย่างว่าแหละครับ
<chuckles> ค่ะ <chuckles> ค่ะ ราคาสินค้าบ้านเราเป็นไงบ้างคะ
ครับผมสินค้าเกษตรจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ช่วงนี้สินค้าเกษตรหลักก็อยู่ในช่วงของการเพาะปลูกแล้วก็การเจริญเติบโตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของข้าวนาปี ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ฤดูฝนนะครับ แล้วก็ในส่วนของมันสำปะหลัง แต่ก็ย้ำกันทุกครั้งนะครับท่านที่ยังไม่ได้ปักมันนะครับ ก็หาซื้อท่อนพันธุ์โดยเฉพาะซื้อจากนอกพื้นที่นะครับ ให้ขอดูหนังสือว่าพื้นที่ที่เราไปซื้อมาเนี่ย ปลอดโรคใบด่างนะครับ เดี๋ยวพอเอามาปลูกแล้วก็อาจจะเกิดการแพร่ติดต่อไปยังแปลงอื่นๆ หรือว่าท่อนพันธุ์ของเราขึ้นมาไม่มีหัว ก็ตัดขายเป็นท่อนพันธุ์ก็จะยิ่งขยายตัวกำจัดได้ยากไปนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้ สำหรับราคาผักตลาดกลางผักสันติสุขสี่แยกพ่อขุนอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ผักก็มีการเคลื่อนไหวค่อนข้าง หลากหลายนะครับ แต่ละวันเพราะว่า บางที่ก็มีฝนนะครับ บางที่ก็ ฝนร่วงอะไรก็ทำให้มีความแตกต่างในเรื่องของคุณภาพผักนะครับ ผักชีนะครับ สี่สิบถึงห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม เทียบกับเมื่อวานนี้ผักชีลงมา ยี่สิบบาทเลยนะครับ ผักชีลาว สิบถึงสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม พริกฮอตแดง ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกฮอตเขียว ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม อันนี้ทรงตัวเท่ากับเมื่อวานนี้นะครับ ถั่วฝักยาว สิบหกถึงสิบแปด บาทต่อกิโลกรัมนะครับ ในส่วนของกะหล่ำ หกถึงแปด บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำดอก ห้าถึงแปด บาทต่อกิโลกรัมนะครับ แล้วก็ลุย หกถึงแปด บาทต่อกิโลกรัม รู้สึกราคาจะขยับขึ้นมาหนึ่งบาทนะครับ ทั้งสามรายการ ในส่วนของ มะเขือเปราะนะครับ สิบหกถึงสิบแปด บาทต่อกิโลกรัมก็ยังคงยืนตัวในระดับราคาที่สูงนะครับ ในส่วนของแตงกวาก็ สิบสองถึงสิบสี่ บาทต่อกิโลกรัมขึ้นมาจากเมื่อวานนี้สองบาทต่อกิโลนะครับ สำหรับราคาสุกรนะครับหมูเป็นหน้าฟาร์มก็ยังคงยืนราคาอยู่ที่แปดสิบแปดบาทต่อกิโลกรัมหมูชำแหละเนื้อแดงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัมสามชั้นสองร้อยถึงสองร้อยสิบบาทต่อกิโลกรัมแล้วก็เนื้อสันหนึ่งร้อยแปดสิบบาทต่อกิโลกรัม ไข่ไก่นะครับก็ราคายืนตัวมาหลายสัปดาห์แล้วเหมือนกันนะครับไข่ไก่เบอร์ศูนย์ ห้าบาทต่อฟองเบอร์หนึ่ง สี่บาทเจ็ดสิบสตางค์ต่อฟองเบอร์สอง สี่บาทห้าสิบสตางค์ต่อฟองแล้วก็เบอร์สาม สี่บาทสามสิบสตางค์ต่อฟองก็เป็นราคาสินค้าเกษตรจังหวัดเพชรบูรณ์วันนี้ครับ
ค่ะ ขอบคุณท่านพาณิชย์จังหวัดเพชรบูรณ์มากค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ